เอิงเอยกำแหง เจ้าคุณเทสาท่านตั้งนี่ให้เป็นคุณนางเอิงเอยตำแหน่ง นายรีสนขานี่ร้องเพลงโคราชกล่อมเก่งร้องดีจน เจ้าคุณเทสา หรือถ้าจะสมัยนี้ก็คงจะเป็นนายกเทศมนตรีแหละ ได้แต่งตั้งให้เป็นหลวงไพรี อันนี้เป็นกลอนแนะนำตัวถวายต่อหน้าสมเด็จพระพันปี แล้วก็นายรีนี่ก็ได้กล่าวขึ้นต่อจากการแนะนำตัวว่า งามเอ่ยดอกเดดอกเดได้ ได้ยินได้สดับผมจึงมารับเอิงเอ่ยเสด็จ พระจอมแดนแผ่นดินโหสามลาหาสามหลั่นเสียงดังสนั่นเอิงเอ่ยธรณิน นี่เป็นกลอนเพลงที่ถูกบันทึกเอาไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย ห้าสิบหก เป็นหลักฐานว่าเพลงโคราชเกิดขึ้น ที่มีการบันทึกไว้คือสมัยรัชกาลที่ห้า แต่ผมหลายๆคนมีความเชื่อว่า คงจะเกิดตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพราะว่าในช่วงสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั้นนักกวีศรีปราชญ์ได้บังเกิดขึ้นเต็มแผ่นดิน การเจรจาพาทีถามไทยกัน มักจะใช้เป็นกลอน อย่างเช่น